ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือของที่การซื้อวันนี้นะคะ ที่การสั่งมาวันนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้าง เมื่อกี้นี้นะคะ คนขับรถมาเคาะประตูนะคะ เอาอันนี้มาให้นะคะ ถามว่านี่ใช่ของเธอไหม <laughs> เขาลืมนะคะ นี่ก็คือของการเหมือนกันที่สั่งมาเหมือนกันเนาะ ดีนะที่เขาไม่ไปถึงนู้นแล้วเขาแบบว่าเพิ่งนึกออก สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะวันนี้การจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูของที่การซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะช้อปออนไลน์นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนที่เมืองไทยของการถามมานะคะว่าราคาของจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่อังกฤษนี่ราคาประมาณไหนนะคะ คือแพงมากน้อยกว่าเมืองไทยยังไง ค่าครองชีพที่นี่สูงไหมอะไรอย่างนี้นะคะ การก็เลยจะมาให้ดูนะคะว่าของที่การซื้อทุกๆอาทิตย์นะคะ หรือไม่ก็ของที่ซื้อนี่นะคะไม่ใช่ทุกอาทิตย์เสมอไปนะคะ บางครั้งก็สองอาทิตย์ครั้งนะคะ ขึ้นอยู่แต่ว่าของของหมดของต้องการเยอะไหมอะไรยังไงนะคะ ซึ่ง อันนี้เป็นช้อปออนไลน์นะคะ การจะช้อปออนไลน์อาจจะอย่างที่บอกไปอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะคะ ก็แต่ว่าก็คือว่าของสดอย่างพวกผลไม้พวกอะไรพวกนี้นะคะ การก็อาจจะไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเองนะคะ เป็นอาจจะคือทุกครั้งเมื่อไหร่ก็ได้นะคะที่ของหมดนะคะ เพราะว่าของสดอย่างผลไม้นี่อยู่ได้ไม่นานนะคะ วันสองวันก็หมดแล้วนะคะ ก็เลยต้องไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตบ้างนะคะ ก็อาจจะไปแล้วแต่แล้วแต่โอกาสนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้งอะไรยังไงนะคะ แล้วก็พวกเนื้อสัตว์การไม่ได้ซื้อนะคะ รอบนี้ก็คือว่าปกติแล้วการจะสต็อกเอาไว้ใน freezer นะคะ ใน ตู้แช่แข็งก็คือถ้ามันหมดการก็จะซื้อมา แล้วก็เอา แช่ไว้นะคะ เผื่อคือไม่ให้ขาดนะคะ คือมีแช่ไว้เรื่อยๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ใน ใน ตู้แช่แข็งก็มีเนื้อ มีหมู มีไก่ มีปลาแซลมอน แล้วก็มีอาหารที่สำเร็จรูปที่ทำไว้นะคะ แล้วว่าทำการทำไว้เยอะ แล้วการก็จะแช่แช่แข็งเอาไว้กินนะคะ เวลาวันไหนที่แบบว่าขี้เกียจทำกับข้าว หรือแบบว่าวันไหนที่เร่งรีบต้องการที่จะไม่อยากที่จะทำอะไรอะไรให้มันยุ่งยากอะไรประมาณนั้นน่ะเนาะ <laughs> ก็ แล้วก็จะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือค่าแรงขั้นต่ำของที่นี่นะคะ เพื่อนๆจะได้ จะได้เออประมาณว่ารู้นะคะว่าเออ ราคาของมันคุ้มค่ากับการที่เราทำงานคุ้มค่าแรงเราไหมประมาณนั้นนะคะ ค่าแรงของที่นี่นะคะ ตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำเลยนะคะ อยู่ที่แปดปอนด์เจ็ดสิบสอง เพนนะคะ ก็ถ้าปีถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อชั่วโมงนะคะ นี่ก็คือค่าแรงต่อชั่วโมงไม่ใช่เป็นรายวันนะคะ ก็คือ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อชั่วโมงนะคะ ก็เพื่อนๆก็คอยดูแล้วกันนะคะว่า จะคุ้มค่ากับราคาของพวก อาหารการกินของที่นี่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวกาญจะขึ้นราคาให้เป็นราคาไทยนะคะว่าราคา ราคาไทยเป็นราคาเท่าไหร่เนาะ ก็เดี๋ยวไงเรามาดูกันก่อนเลยแล้วกันเนาะว่า มีอะไรบ้างนะคะ ค่ะอย่างแรกเลยเป็นนะคะทีเค้กนะคะ ขนมปังแล้วก็ลูกเกดอยู่ข้างผสมกับลูกเกดนะคะ กาญชอบกินนะคะสำหรับอาหารเช้า อันนี้ซื้อมาไว้สามแพ็คนะคะ ก็ แช่ตู้แข็งไว้ด้วยนะคะ ก็อยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะ แล้วก็ขนมปังนะคะห้าสิบห้าสิบนะคะ ขนมปังคือน้ำตาลจะน้อยกว่าขนมปังสีขาวนะคะ อันนี้ก็ไว้ให้เด็กๆกินอาหารตอนเช้านะคะ แล้วก็ นี่ก็ขนมปังแล้วก็มีไส้ช็อกโกแลตนะคะ มีถุงหนึ่งมีอ่าหกหก หกห่อนะคะ ซื้อมาไว้สามแพ็คนะคะ ให้เด็กๆกินอาหารเช้าเด็กๆก็ชอบกินนะคะ หรือว่าเป็นอาหารว่างก็ได้นะคะ อันนี้อยู่ได้นานนะคะ อยู่ อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ นะคะ ซื้อมาสามแพ็ค แล้วก็ครัวซองนะคะ ซื้อมาแค่แพ็คเดียวนะคะ อันนี้มีหกห่อนะคะ อยู่ข้างใน อันต่อไปเป็น อันนี้เป็นมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งทอด อันนี้เป็นรส อ่า Thai sweet chili <laughs> อันนี้ อันนี้กาญชอบมากเลยนะคะ กาญไม่กินนะคะ พวกมันฝรั่งอย่างพวกนี้นะคะ เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะไอ้นั่นเยอะนะคะ แบบน้ำน้ำมันมันจะเยอะ แต่ว่าอันนี้นะคะ pork chip เขาคือเขาไม่ใช่ทอดนะคะ มันค่อนข้างที่จะ น้ำมันไม่ค่อยเยอะว่างั้นเถอะ น้ำมันไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็คือ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ คือมัน healthy ที่สุดนะคะ <laughs> ที่สุดแต่ก็คือไม่ไม่ healthy มากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังดีกว่าอันอย่างอื่นนะคะ ในการซื้อมาสองห่อนะคะ พอดีลดราคา ห่อละปอนด์ ก็ห่อละสี่สิบบาทประมาณนั้นนะคะ แล้วก็นมนะคะ นมกี่ลิตร อันนี้นม ประมาณลิตรสี่สี่ไพ อันนี้นมประมาณ สองจุดสอง อันนี้นมนะคะสี่ไพนะคะ แล้วก็ เป็นแพนเค้กแบบสำเร็จรูปนะคะ อันนี้เป็น ซีรัปกับลูกเกดนะคะซูทาน่านะคะอันนี้หกอัน อาหารเช้าสำหรับเด็กๆเหมือนกัน แล้วก็อันนี้สกอตแพนเค้กนะคะหกอันเหมือนกัน แล้วก็ pielet นะคะอันนี้ก็ขนมปัง นี่ก็หกอันเหมือนกันนะคะ อาหารเช้า แล้วก็มัฟฟินนะคะสี่ สี่อันนะคะ อาหารเช้าเหมือนกัน แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตแพนเค้กนะคะ อันนี้กี่อัน อันนี้ก็หกอันเหมือนกันนะคะ ของพวกนี้สามารถแช่แข็งได้นะคะ พวกอาหารเช้า พวกขนมปังพวกนี้นะคะ แช่แข็งได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าแบบว่าหมดอายุก่อนอะไรเงี้ย กลัวมันจะหมดอายุก่อนนะคะ เราก็แช่ แช่แข็งเอาไว้ก่อนที่จะหมดอายุนะคะ ก็คือมันง่ายๆนะคะ อย่างตอนเช้าเร่งรีบนะคะ เราจะได้ไม่ต้องแบบว่าทำอาหารให้แบบว่าให้เสียเวลาเนาะ คือที่บ้านเราค่อนข้างที่ชอบที่จะกินอะไรที่มันเรียบง่ายนะคะ อาหารเช้า แล้วก็ถัดไปทางนี้แล้วกันเป็น เป็นไข่นะคะ อันนี้ไข่ลูกใหญ่นะคะ สิบสอง ลูกนะคะ แพ็คละ สิบสอง ลูก แล้วกันจะเปิดให้ดู ถ้าเกิดว่าไข่แตกนะคะ หรือไข่ร้าวหรืออะไรยังไงนะคะ เราสามารถขอเงินคืนได้นะคะ จาก เอ่อ delivery นะคะ นี่นะคะ ลูกใหญ่ นี่ซื้อมาสามแพ็คนะคะ อยู่ข้างล่างนู้น แล้วก็องุ่นนะคะ องุ่นก็มีนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ที่ Asda ขายแค่ปอนด์เดียวนะคะ แพ็คละปอนด์นะคะ ก็คือ สี่สิบ บาท ว่างั้นเถอะ แพ็คละ สี่สิบ ก็มีองุ่น องุ่นดำนะคะ สองแพ็ค องุ่นเขียว แล้วก็องุ่นแดงนะคะ อีกแพ็คหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ทั้งหมด สี่แพ็คนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรพลัมนะคะ ลูกพลัม ลูกพลัมนะคะ สี่ลูกนะคะ ก็ปอนด์หนึ่งนะคะ สี่สิบ บาทเหมือนกัน สตรอเบอรี่นะคะ นี่นะคะ ซื้อมาสองแพ็คนะคะ ข้างล่างด้วยอันนึงนะคะ ก็ประมาณค่าแรงขั้นต่ำที่นี่นะคะ ชั่วโมงหนึ่งก็แปดปอนด์เจ็ดสิบสองนะคะ ก็สามารถซื้อผลไม้ได้นี่นะคะ สอง สี่ หก เจ็ด นี่นะคะ ผลไม้ เจ็ด เจ็ดแพ็คก็ยังซื้อได้ค่ะ ทำงานชั่วโมงหนึ่งก็ซื้อได้แล้วนะคะ ผลไม้ทั้งหมดนี้ แล้วก็อันถัดไปเป็น อันนี้อะไรนะ กะหล่ำนะคะ แล้วก็แตงโมนะคะ นี่แตงโม แล้วก็กล้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแตงไทยนะคะ แตงไทยฝรั่ง แตงไทยมาจากสเปนนะ รู้สึกว่าอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แตงไทย หรือว่าแคนตาลูปอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นแคนตาลูปเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดอ่อนเอาไว้ผัด แล้วก็แครอท ถุงใหญ่มากถุงกิโลหนึ่งนะคะ แครอท กิโลหนึ่งแล้วก็ อ่าบรอกโคลีหัวหนึ่งนะคะ หัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำส้มนะคะ น้ำส้มขวดละลิตรหนึ่งนะคะ ซื้อมาสี่ขวดนะคะ ซื้อมาไว้ให้เด็กๆกินตอนเช้านะคะ วันละแก้วเป็นกับอาหารเช้าเนาะ นี่เก็บเก็บได้นานอยู่เหมือนกันนะคะ ลิตรหนึ่ง แล้วก็สปาเกตตี้ฮูปนะคะ สปาเกตตี้กับ ซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้เอาไว้ซื้อมาตุนเอาไว้นะคะ เพราะว่าวันไหนที่เราอยากแบบไม่มีอะไรแบบ คือเป็นสต็อกเอาไว้นะคะเกิดว่า ไม่อยากจะทำอะไรกินว่างั้นเถอะก็คือตุนเอาไว้เนาะ เผื่อใครอยากจะกินนะคะก็ เพราะมันตุนได้นานนะคะ มันอยู่ได้ประมาณสองปีนะคะ ก็คือ เก็บเอาไว้ยามฉุกเฉินว่างั้นเถอะเนาะซื้อไว้ยามฉุกเฉิน ซื้อแบบกักตุนเอาไว้นะคะ ซื้อกักตุนเอาไว้ ซื้อแบบเอาไว้ยามฉุกเฉินว่างั้นเถอะ แล้วก็ส้มนะคะ อันนี้ส้ม กี่ลูกสองสี่หกแปดส้มแปดลูกนะคะ อันนี้เป็น red wine vinegar นะคะ กาญจะซื้อมาทำ อา chutney นะคะ tomato chutney มะเขือเทศนะคะ chutney แล้วก็อันนี้เป็น coconut oil นะคะ คือน้ำมันมะพร้าวเนาะ นะ แล้วก็อันถัดไปเป็นโยเกิร์ตนะคะ นี่เป็นโยเกิร์ตแบบเป็น เป็น tube เป็นในนี่นะคะ แบบไหนอะแบบยังไงเป็นรูปอะ <laughs> โยเกิร์ตแบบดูดๆเอาอะค่ะ ประมาณนั้นนะ อันนี้ก็มีประมาณเท่าไหร่สิบ มีเก้าห่อนะคะ มีเก้าห่อ เก้าห่ออยู่ข้างในแล้วก็การซื้อมาสองแพ็ค แล้วก็อันนี้เป็น เป็นสมุนไพรนะคะ cardamom อันนี้ซื้อมาไว้ทำเนี่ยค่ะ chutney เนี่ยค่ะ กับอันนี้นะคะ แล้วก็ mackerel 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 นะคะ ในในน้ำเกลือหรือเปล่า นั่นแหละค่ะ การซื้อมามาตุนเอาไว้นะคะ เป็นเหมือนปลากระเหมือนปลากระป๋องนั่นเลยเนาะ เป็นปลา mackerel กระป๋อง อันนี้คือเขาอนุญาตให้ซื้อได้แค่ แค่สามสามแพ็คนะคะ พวกอาหารกระป๋องนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างที่เห็นกันก็ซื้อมาสามอันนี้สามแพ็คเหมือนกันสามกระป๋อง เขาอนุญาตให้ซื้อแค่นี้นะคะเขาเอ่อเหมือนกับว่าตั้งแต่ที่ช่วงโควิดนะคะ เขาก็ พวกอาหารกระป๋อง พวกอะไรพวกนี้เขาก็จะ limit ให้แค่สามอย่างสามอย่างนะคะ เอ็มสามอย่างจำนวนแค่สาม สามกระป๋องว่างั้นเถอะจำนวนแค่สามกระป๋องนะคะ ก็การซื้อตุนเอาไว้เพราะว่าการชอบใช้อันนี้แทนเวลาที่จะทำ อะไรนั่นไอ น้ำยาป่าขนมจีนน้ำยาป่าอะไรเงี้ยกันก็จะใช้ปลาใช้แมคเคอเรลบ้างใช้ปลากระป๋องแบบปลาซาดีนมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยซื้อมาตุนเอาไว้ เพราะว่าอันนี้ก็อยู่ได้แบบว่าสองปีประมาณนั้นนะคะ พวกนี้ อันนี้อยู่ได้สามปีได้ซ้ำอันนี้นะคะ นี่อยู่ได้สามปีนะคะ แล้วก็เป็นแฮมแฮมนะคะ ซื้อติดเอาไว้นะคะ ซื้อติดบ้านไว้ แล้วก็แซลมอน อันนี้เป็นแซลมอนแบบว่าเป็นเศษๆนะคะ การจะชอบซื้อมากินกับ มัฟฟินนะคะ แล้วก็กินไข่ลวก แล้วก็ใส่อะโวคาโดด้วยนะคะ นี่คืออะโวคาโด ลูกหนึ่งนะคะ เป็นอาหารเช้า แล้วก็นี่เป็นไส้กรอกนะคะ เด็กๆชอบกินยี่ห้อนี้มากเลยนะคะ นี่ซื้อมาแค่แพ็คเดียวนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ก็ซื้อมาเก็บเอาไว้เฉยๆสามหัวนะคะ ซื้อมาตุนเอาไว้ แล้วก็อันถัดไปก็เป็นขิงนะคะ ขิงนะคะนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ ข้างบนนี้ ส่วนข้างล่างนะคะ ก็มีนี่นะคะ มี ข้างล่างก็มี Pepsi Max นะคะ มีหกขวด Pepsi Max นี่นะคะ แกรี่ชอบกิน Pepsi Max เนาะ อันนี้ขวดละ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรเนาะ อุ๊บ <laughs> อันนี้หกขวด แล้วก็น้ำเปล่า อันนี้น้ำสองลิตรนะคะ ขวดละสองลิตรนะ สี่ขวด แล้วก็อันนี้เป็นกระป๋องการเอาไว้ซื้อมาไว้ใส่แบบพวกซีเรียล พวกอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าสำเร็จรูปซีเรียลเนาะ แล้วก็มีน้ำขวดเล็กนะคะ ขวดห้าร้อยลิตร เอ้ย ห้าร้อยลิตร ห้าร้อย มิล ขวดห้าร้อยมิลนะคะ น้ำ เอ่อ สองแพ็คนะคะ แพ็คละสิบสองขวดนะคะ ก็ยี่สิบสี่ขวดอยู่ อยู่อีกตรงที่หนึ่งนะคะ การวางไว้หน้า หน้าประตู ค่ะ ก็ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือการช็อปในวันนี้นะคะ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือของที่การซื้อในอาทิตย์นี้นะคะ การคิดว่าทำงานที่นี่นะคะ ค่าแรงขั้นต่ำนะคะ เป็นชั่วโมงนะคะ สามารถซื้อของได้เยอะนะคะ ซึ่ง ซึ่งการคิดว่าคุ้มกับการดำรงชีพของที่นี่นะคะ คืออย่างทำงาน ชั่วโมงหนึ่งแปดปอนด์ กว่านะคะ ก็สามารถซื้อไก่ได้ตัวหนึ่งนะคะ ไก่ก็ประมาณตัวละ สองสาม ปอนด์นะคะ แล้วก็สามารถซื้อผักได้ด้วย ซื้อผลไม้ ซื้อขนม ซื้อน้ำ ซื้ออะไรได้ ก็คือว่าทำงานชั่วโมงหนึ่งนะคะ เราก็สามารถซื้ออาหารที่จะจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำกินเองนะคะ ได้ในวันหนึ่ง หรืออาจจะได้อีกสอง สองวันเลยก็ได้นะคะ ถ้าใครกินประหยัดนะคะ แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตบางร้านนะคะ ถูกกว่านี้ก็มีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราเลือกที่จะช็อปนะคะ ก็ค่ะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ยังไงก็วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ